ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้นะคนอ่านเรามาอยู่ในแอปขูดบัตรกันบ้างนะคนแอปนี้สามารถหาเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet ได้ฟรีนะคนอ่าแอปนี้ยังจ่ายอยู่นะคนอ่าผมถอนมาแล้วเนาะอ่าผมก็เลยมารีวิวทีหลังแล้วกันอ่าประมาณนี้เลยนะคนถ้าใครนะคนอ่าที่ดาวน์โหลดใต้ลิงก์คลิปมาแล้วนะคนอ่ามันจะเจอหน้าแบบนี้เนาะอ่าประมาณนี้เลยนะคนถ้าใครอยากจะถอนเงินนะคนว่ามันมีกี่บาทกี่บาทนะคนให้มาตรงนี้ได้เลยนะคนมีมันจะมีผมอยู่นะทุกคนกดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ อ่านี่แล้วก็มันจะมีคำว่าถอนนะทุกคนกดเข้าไปหนึ่งที่อ่า ตรงนี้นะทุกคน อ่าเดี๋ยวผมทำการตัดโฆษณาอ่าทุกคนการถอนของเขานะทุกคนจะมีสิบบาทหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสี่ร้อยบาทแล้วก็แปดร้อยบาทนะคน ข้างล่างนะคนจะเป็นกิจกรรมนั่นเองนะคนอ่าการถอนยี่สิบห้าบาทกับสองร้อยห้าสิบบาทนะคนจะเป็นกิจกรรมเนาะ แอปนี้นะคนจะมีแค่ wallet ตัวเดียวนะคนอ่านี่ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการถอนเนาะนี่นี่นี่ ตรงนี้นะคนกดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ อ่านี่ผมถอนไปก็คือสิบบาทสิบบาทสิบบาทแล้วก็หนึ่งร้อยบาทนะคนแล้วก็สิบบาทนั่นเองนะคนแต่ตอนนี้ผมยังไม่สามารถถอนได้นะคนเพราะว่า ผมมีอยู่ที่หกสิบสี่บาทนะคนผมจะรอถอนหนึ่งร้อยบาทเลยนะคนเพราะว่าเพชรไม่พอนะคนสิบบาทก็คือมันต้องใช้เพชรอยู่ที่หกร้อยเพชรนั่นเองนะคนเพื่อถอนเงินสิบบาทนั่นเองเนาะแต่ว่าผมจะรอถอนหนึ่งร้อยบาทเลยนะคนอ่ะเกมนี้นะคนอ่ะผมจะพาไปดูนะ ฟังก์ชันต่างๆนะคนก็จะมีการเช็คอินตรงนี้เนาะอ่าให้กดเข้าไปหนึ่งที่อ่า มันจะมีการเช็คอินนะคนอ่าสามสิบวันเนาะอ่าตรงนี้ถ้าใครอยากจะกดรับคูณสองนะคนก็สามารถกดรับได้นะคนแต่ว่าผมยังไม่กดแล้วกันไม่กดก็อาจจะมีโฆษณานะทุกคนอ่านี่เลยโฆษณาขึ้นแล้ว แต่ว่าโฆษณาพวกนี้นะคนสามารถข้ามได้นั่นเองนะคนอ่านี่เรากดข้ามไปนะคนกดข้ามไปเลยอ่าปิดไปเนาะ อ่าโอเคแล้วก็กดกลับเนาะ อ่า ยังไม่ดูดีกว่านะทุกคนอ่า ตรงนี้นะคนจะเป็นการขูดบัตรนะทุกคนแบบนี้เลยเนาะมันจะมีให้อยู่ประมาณยี่สิบบัตรนะทุกคนอ่ะประมาณนี้เนาะ กดขูดขูดไปนะทุกคน อ่าได้มาอีกสิบสี่นะคนขูดต่อเนาะอ่านี่นี่มันจะมีบอกอยู่นะคน เราขูดไปหนึ่งบัตรแล้วนะคนมันจะมีอีกสิบเก้าบัตรเนาะแล้วก็มันก็จะนับเวลานั่นเองนะคนอ่า ฟังก์ชันอื่นนะคนก็คือตรงนี้จะมีวงล้อสปินนะคนให้กดเข้าไปหนึ่งทีเนาะอ่า วงล้อสปินตรงนี้นะคนจะสามารถหมุนได้ก็คือสิบครั้งนั่นเองนะคนอ่ะเราก็สามารถหมุนได้นะคนสิบครั้งนะ อ่าได้ทองมาอีกสี่สิบห้านะคนอ่าประมาณนี้เนาะสะสมเหรียญนะทุกคนเพื่อไปถอนเงินนั่นเอง อ่าเพชรนะทุกคนใช้ในการถอนแค่สิบบาทนะคนแต่ว่าถ้าใครจะถอนหนึ่งร้อยบาทเหมือนผมนะคนจะไม่ต้องใช้เพชรเลยนะทุกคนก็เอาไปเล่นก็ได้แอปฟรีจาก Google Play Store นะคนแอปนี้เป็นแอปถูกกฎหมายเนาะอ่านี่ได้เงินจริงแน่นอนนะคนเงินเข้าอยู่นะคนอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสล็อตนะทุกคนอ่าให้กดเข้าไปที่เนาะ อ่าสล็อตตัวนี้นะคนจะสามารถหมุนได้ก็คือสิบครั้งเหมือนกันนะคนอ่าแล้วก็กดหมุนเลยนะคน ปั๊บปั๊บปั๊บอ่าได้เหรียญอีก หกสิบนะคนอ่าถ้าใครอยากจะรับคูณห้านะคนก็ให้ดูวิดีโอนะคนแต่ว่าสำหรับผมยังไม่ดูแล้วกันเพราะว่ามันจะเป็นการเสียเวลานะทุกคนอ่าแต่ผมกดปิดไปเนาะ การกดปิดนะคนมันอาจจะมีโฆษณาด้วยนะคนอ่าพูดปั๊บขึ้นเลย <laughs> อ่าประมาณนี้เนาะแต่ว่าโฆษณาพวกนี้สามารถข้ามได้นะคนเหมือนที่ผมบอกเลยนะคนก็กดข้ามไปอ่ากดปิดไปเนาะอ่าแล้วก็หมุนไปนะคน ปั๊บปั๊บปั๊บอ่านี่ ได้มาอีกสามสิบนะคนตอนนี้ไม่มีคูณเนาะ ขออีกรอบนะคนอ่าหมุนไปอ่า มีคูณห้านะคนนี่นี่นี่ รับเหรียญทองนะคนอ่าคูณห้าเนาะให้ดูวิดีโอหนึ่งครั้งก็คือประมาณสามสิบวิเนาะแต่ว่าผมยังไม่ดูแล้วกันอ่ะกดปิดไปเนาะ โอเคอ่ะโฆษณามาอีกแล้วทุกคน <laughs> ดีแต่ว่าโฆษณามันข้ามได้นะคนอ่ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคนกดข้ามก่อนอ่ะโอเค กดข้ามเนาะคน แล้วก็กดกลับไปเนาะ ตรงนี้จะเป็นการผูกขาดนั่นเองนะคนให้เรากดเข้าไปหนึ่งที่เนาะ จะเป็นเกมคล้ายๆเกมไฮโลนะคนนี่เลย มันจะสามารถกระโดดได้ก็คือสิบครั้งเนาะตรงนี้ สูงสุดนะคนอ่าวันนี้จะได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะคน แต่บางวันนะคนมันจะได้ถึงสองร้อยเหรียญเลยนะคนอ่าถ้าใครกระโดดครบยี่สิบครั้งนะคนหรือใครอยากจะโดดต่อนะคนก็สามารถมาเพิ่มพลังงานตรงนี้ได้นะคนมันจะเป็นการ ดูวิดีโอนะคนแล้วก็รับพลังงานมานะคนแล้วก็ให้เรากระโดดต่อนั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะโดดให้ดูเนาะ ไปสี่นะคน สี่อีกแล้ว <laughs> อ่าได้มาห้าสิบเหรียญนะคนอ่าประมาณนี้เนาะโดดประมาณสามรอบนะคน อ่าได้ห้านะคน ปุ๊บอ่า ลงไหมไม่ลงหมดทุกคน <laughs> อ่าไปต่อนะ หกนะคน นี่เลยห้าสิบนะคนอ่ามันมีคูณอยู่นะคนเกมนี้ก็มีคูณเหมือนกันนะคนอ่าถ้าใครอยากเล่นเนาะอ่าถ้าใครอยากจะเพิ่มพลังงานต่อก็สามารถมาดูวิดีโอได้แล้วคนตรงนี้ก็จะเป็นการซื้อนะคนแต่ว่าไม่แนะนำดีกว่ามาดูวิดีโอดีกว่าถ้าใครจะเล่นต่อเนาะ โอเคก็ไปนะคน ฟังก์ชันอื่นนะคนตรงนี้จะเป็นการเชิญนะคนอ่าให้กดเข้าไปเนาะอ่า ผมก็เชิญไปแล้วที่สองร้อยสิบสองคนนะคนอ่าเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะคนจะได้รับมาที่ แปดพัน เหรียญนะคนแล้วก็เพชรอีกยี่สิบห้าเหรียญนะคนอ่ะไม่ใช่นะคนมาอีก ยี่สิบห้าเพชรนั่นเองนะคนอ่าแล้วก็อีก สี่หมื่นสองพัน ก็คือเพื่อนเล่นนะคนอ่าขูดบัตรสามสิบบัตรขึ้นไปนะคนจะได้รับมาอีก สี่หมื่นสองพัน นั่นเองนะคนอ่าประมาณนี้เนาะ อ่าโอเค ถ้าใครอยากจะเอาไปเชิญเพื่อนนะคนก็กดตรงนี้ อ่าเชิญเลยนะคนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรหัสคำเชิญของเรานะคน อ่าถ้าใครที่ดาวน์โหลดไปแล้วนะคนมันจะเป็นรหัสคำเชิญของตัวเองนะคนไม่เกี่ยวกับของผมเนาะมันมีบางคนนะคนอ่าถามผมว่า อ้าวมันไม่เป็นรหัสคำเชิญของพี่หรออ่าไม่ใช่นะคนมันจะเป็นรหัสคำเชิญของเพื่อนเลยนะคนอ่าประมาณนี้เนาะอ่าโอเคแล้วก็จะมีงานเนาะ งานตัวนี้จะเป็น quest นะคนอ่าที่เราเล่นกิจกรรมมานะคนจะมีการสะสมนะคนอ่านี่เปิดหีบนะคนอ่าก็จะได้สองร้อยกับ อ่าสองเพชรนะคนอ่าเชิญเพื่อนนะคนจะ กรอกรหัสคำเชิญนะคนก็จะได้ สามพันนะคนตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็คูณบัตรสี่สิบบัตรนะคนอ่า ก็คือได้มาอีกสี่ร้อยกับห้าเพชรนั่นเองนะคนกวาดก็คืออ่า สิบห้าครั้งนะคนอ่าสามร้อยกับสามเพชรนั่นเองนะคนแล้วก็ slot machine นะคนแล้วก็ จะได้เหรียญมาที่สามร้อยกับสามเพชรนั่นเองนะคนการผูกขาดนะคนก็จะได้สามร้อยกับสามเพชรนะคนอ่าโอเค รับเหรียญทองนะคนเป็นการเชิญเพื่อนนะได้ถึงห้าหมื่นนะคนอ่าตรงนี้มันจะบอกด้วยนะคนอ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการรับเพชรนั่นเองนะคนอ่าผมนะคนอ่ามาตรงนี้ ไม่มีอะไรนะคนตรงนี้อ่าโอเค ถ้าใครอยากจะเอาแอปนี้ไปเล่นก็สามารถเล่นได้นะคนแต่ว่าตรงนี้มันคืออะไรนะคนเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนเนาะ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นเกมเหมือนกันนะคนนี่นี่นี่ เราสามารถมาทำได้นะคนก็ ให้เสร็จนะคนอ่ะก็จะได้มารับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะคนอ่ะประมาณนี้เนาะ อ่าถ้าใครสนใจแอปนี้นะคนก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะคนแอปฟรีจาก Google Play Store นะคนอ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดมาให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเนาะอ่าถ้าใครสนใจนะคนอ่าการถอนของเขานะคนก็ เหมือนที่ผมบอกเลยนะคนอ่ามันจะมีสิบบาทนะคนอ่าประมาณนี้อ่าโฆษณามาอีกแล้ว <laughs> โฆษณามาบ่อยเกินบางทีอ่าโอเคกดกลับไปก่อนนะคนปิดไปก่อนเนาะอ่าสูงสุดก็คือแปดร้อยบาทนะคนแอปนี้สามารถถอนได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคนผมก็ถอนมาแล้วเนาะอ่ามีสิบบาทสิบบาทสองร้อย อ่าไม่ใช่นะคนสิบบาทหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสี่ร้อยบาทแล้วก็แปดร้อยบาทนั่นเองนะคนแล้วก็ยี่สิบห้านะคนแล้วก็ อ่าสองร้อยห้าสิบนะคนอ่าครับมีคนถามนะคนตรงนี้ ยี่สิบห้ากับสองร้อยห้าสิบบาท มันนำมาจากไหนนะคนอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ นี่นี่นี่ กดกลับไปนะทุกคน แล้วก็ไปที่งานนะทุกคน อ่าอ่าโฆษณามาอีกแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวเรากดข้ามก่อนนะคนโอ้โฆษณานี้น่าจะข้ามไม่ได้นะคนอ่ะ โอเคนะคนเดี๋ยวผมตัดคลิปไปให้แล้วกันเนาะอ่ะโอเค กดปิดไปเนาะ อ่า นี่นะทุกคนนี่นี่นี่ สะสมโชคนะคนและรับเงินสดนะคนอ่าตรงนี้ผมสามารถหมุนได้สามครั้งนะคนอ่านี่นี่ ยี่สิบห้าบาทจะมาจากตรงนี้นะทุกคนอ่าเดี๋ยวกดเข้าไปให้ดูเนาะ นี่นี่ ผมมีสามครั้งเนาะอ่าเดี๋ยวหมุนไปให้ดูเนาะ นี่เลยรับมาอีกสิบนะทุกคนก็กดปิดไปเนาะ กดไปอีกเนาะผมหมุนได้แค่สามครั้งนะทุกคน อ่าได้มาอีกสิบ แล้วก็กดไปเนาะ ได้มายี่สิบทุกคน อ่านี่นี่นี่ ถ้าหมุนครบห้าสิบนะคนอ่าตรงนี้มันจะได้ อ่าสองเพชรนะคนมาถึงตรงนี้เก้าสิบนะคนจะได้ยี่สิบเพชรเนาะ ถ้าใครสามารถหมุนได้ตรงนี้นะคนจะได้ยี่สิบห้าบาทเข้า wallet เลยทันทีนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนะทุกคนคือ ผมขนาดผมยังทำไม่ผ่านเลยนะทุกคนอ่าผมไม่แนะนำดีกว่านะทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันจะให้เชิญเพื่อนเข้ามาเพิ่มหมุนสปินนั่นเองนะคนอ่าผมจะว่า มันให้เชิญเพื่อนนะคนอ่าแต่ว่า ใครที่มีเพื่อนเยอะนะคนก็อาจจะผ่านนะคนแต่ว่าสำหรับผมไม่ผ่านแน่นอนเพราะว่า ผมก็แค่รีวิวนะคนอ่าไม่ได้ อ่า เชิญอะไรหลากหลายนะคนเพราะว่า ผมอ่า มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคนเพราะว่า บางคนก็ชอบแอปนี้ บางคนก็ไม่ชอบนะคนเพราะว่า อ่า บางคนนะคนก็จะชอบหาเงินเข้ากับธนาคารนะคน บางคนก็ชอบหาเงินเข้ากับ wallet นะทุกคนอ่าประมาณนี้เนาะอ่าสำหรับผมก็จะหาเงินเข้ากับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารด้วยนะคนอ่าถ้าใครนะคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องแมนผู้ไทยนะคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะคนอ่ะโอเคนะคน สำหรับแอปขูดบัตรนะคนถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันอ่าใต้ล่างคลิปกับช่องคำอธิบายเนาะอ่ะประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.